สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผู้เล่นฝั่งสีขาวนะครับขึ้นม้าโยงขวา ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงครับขึ้นม้าโยงขวาบรรลือโลก ซึ่งทั้งสองฝ่ายครับผมเดินโคนม้าเม็ดเพื่อซ่อนรูปกันและกันในตอนต้นกระดานนะครับ สีขาวครับเริ่มบุกโดยการแทงเบี้ยคู่ริมนะครับผมแต่ว่าสีแดงกินตัดเข้าซะก่อน สีขาวจึงบุกซ้ำด้วยการปูสามเบี้ยนะครับ คราวนี้ครับสีแดงโต้ตอบบ้างโดยการทิ่มเบี้ยคู่ขนานไล่เม็ดนะ และสีแดงก็ได้ตำแหน่งเบี้ยสูงในที่สุด สีแดงครับผมทำเกมต่อโดยการทิ่มเบี้ยริมกระดานนะครับเพราะว่าเรือทั้งสองฝ่ายยังไม่เชื่อมถึงกันดังนั้นถ้าเปิดเบี้ยอาจจะเสียเรือได้ ทั้งสองฝ่ายนะครับผมหมุนหมากเตรียมบุกนะครับโดยที่ฝั่งสีขาวนะครับทำเป็นเรือคู่ส่วนฝั่งสีแดงซ้อนม้าครับ สีขาวครับผมทำทีจะปะทะที่โคนชอช้างสี่นะครับผมแต่ว่าพอมองดูแล้วหน้าขุนบอบบางนะครับเลยคิดจะซ้อนเรือและตีเข้าหน้าขุน แต่สีแดงยังเหนียวแน่นนะครับ เอาเรือเข้ามาล้างขุนไว้โดยที่ไม่ยอมขยับขุนหลบ แต่ระหว่างที่สีขาวจะเตรียมทำการบุกฝั่งสีแดงอยู่นั้น สีแดงครับผมเลือกที่จะล้างตัวหมากที่ปีกซ้ายให้หมดนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้ปีกซ้ายเป็นของสีแดงโดยสิ้นเชิงนะครับ สีขาวครับผมดูเกาะกลุ่มเหนียวแน่นนะครับ แต่มีแผนเด็ดก็คือจะใช้เม็ดแล้วเปิดรุกนั่นเอง สีแดงครับขยับขุนหนีแล้วนะครับผม ดังนั้นเรือซ้อนอาจจะไม่ได้ช่วยอะไร สีขาวครับโดดจับเรือนะครับ สีแดงจึงต้องขยับหลบ สีขาวครับเอาเรือมาล้วงหลังบ้าน ทำให้สีแดงต้องเอาม้ามาไล่ สีขาวนะครับ นอกจากจะโยนม้ามาตีรุกแล้ว ยังหวังจะรุกฆ่าตานี้เพื่อต้องการเอาม้าแลกเรือนั่นเอง แต่สีแดงก็ได้กินโคนที่ขาดพร้อมกับตีรุกสีขาวนะครับ ซึ่งคราวนี้ครับเป็นทีของสีแดงนะครับที่เร่งทำการบุกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สีขาวครับจึงเร่งทำจังหวะครับผม สีแดงก็ได้แต่หลบนะครับ และมาถึงจุดที่สีแดงครับพลาดท่าให้สีขาวนะครับผมเสียม้าฟรีนะครับตานี้ สีแดงนะครับยังเห็นโอกาสชนะนะครับจึงเร่งทำเกมบุกขุนสีขาวต่อเนื่อง แต่สีขาวครับผมก็ไล่กินตัวหมากของสีแดงไปเรื่อยๆด้วยเช่นกัน และตานี้ครับผมเป็นตาที่สีแดงเอาคืนตาที่เสียม้าเมื่อกี้ไปได้นะครับผม หลังจากนั้นครับผมเชิญศึกษาการไล่ลุกจนนะครับโดยที่มีเบี้ยหงาย1ตัวที่นำนะครับผมแน่นอนครับตานี้ไม่เสมอครับมีผลแพ้ชนะ ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ